เนี่ยคนโยมเนี่ยคนลาวคนไทยอยู่สหรัฐนะ จำเอาไว้ศีลห้านะไม่ใช่ศีลสามศีลสี่นะ ไม่รักษาศีลห้าก็ต้องไปนรก บ้างนะ ก็เมืองของเขาไม่ได้รักษากฎหมายของเมืองนะจะไปที่ไหนของคุก ใช่ไหม ฮะ โอ้เป็นปักธิดา
Ah, yes, yeah.
เป็นกับปักธิดาเหรอ
Today is not here.
อยู่ไหน สามี
สามีอยู่นี่เจ้าค่ะ
จะไม่ใช่เป็นคนไทยเหมือนกันนะ
เป็นคนลาวเจ้าค่ะ
คนลาว เกิดที่สหรัฐเหรอ
เปล่าเจ้าค่ะเกิดที่นี่แหละเจ้าค่ะเกิดที่เมืองไทยเจ้าค่ะ
แล้วทำอะไรที่สหรัฐ
ตอนนี้ทำร้านอาหารเจ้าค่ะ
อ้าว ใช่มาได้ไหน เออตอนนี้ก็มาบ่อยนะ
Yeah.
จะไปหาพ่อแม่เลยจะกลับสหรัฐไหม
กลับเจ้าค่ะมารับพ่อกับแม่เจ้าค่ะ เอาพ่อกับแม่เจ้าค่ะ
จะไปด้วยเหรอ Ja, ganz, ganz, ja. Ganz ruhig.
คนฝรั่งนะมาเมืองไทยเพื่อหาแสดงธรรม คนไทยไปเมืองนอกเพื่อหาเงิน อะไรมีคุณค่ามากกว่ากันครับ นะ แสดงธรรมนะ Something for Yes.
แก้วแก้ว
อะไรแก้วทำไม เอาแก้วทำไม อ๋อ เนี่ยมาภาวนาวันไหน จะไปที่เดิมพ่อแม่จะไปที่เดิม
ยังไม่รู้เลยว่าจะอยู่ได้ไหมเจ้าค่ะลองไปดูก่อนเจ้าค่ะ
อยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้
อยู่ได้อยู่เนาะ
เออ
ได้
มันมีศาสนธรรมที่โน่น นี่มาบีก็มีเรื่องลาหีน่าเหรอ ไม่เมืองใหญ่ที่มาบีที่พวกมาบีเป็นอะไร
เมืองหลวงเหรอเจ้าค่ะ
ลวง
คำลุยเจ้าค่ะ
รู้ มีลูก มีลูกไหม
ไม่มีเจ้าค่ะ
ไม่มีหลานเหรอ พ่อแม่จะทำอะไรเสียใจนะ ไม่มีหลาน เดี๋ยวนี้ช่วงนี้ก็คนสมัยก็ไม่อยากเลี้ยงลูกนะ มีแต่หาแต่สนุกสนาน แล้วรู้จักอาจารย์วิได้ยังไง อาจารย์วิ รู้จักได้ยังไง
อยู่ ท่องวัดป่าที่99ครับ
ใช่ก็รู้ อยู่แถวนั้นเหรอ
แม่ของอาจารย์วิแม่หนูเป็นน้องสาวของแม่อาจารย์วิเจ้าค่ะ
เป็นญาติ
เคยเห็นหลวงพ่ออยู่วัดอาจารย์วินั่นแหละเจ้าค่ะ
เนี่ยเสียใจพุทโธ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  นี่คุณยายอายุเท่าไหร่ 78 77เนี่ยเดี๋ยวนี้มีแต่นั่ง สมาธินะ หลับตาอยู่กับพุทโธลมหายใจเข้าลมหายใจออกนะ เริ่มให้ไปชัดนะ เป็นคนไทยหรือเป็นคนลาว
ลาว
ลาว ก็ลาวก็เรียนรู้จักศาสนา รักษาศีลห้าอยู่สหรัฐไม่มีใครรักษาศีลห้านะ นะ ลืมเนื้อลืมตัวนะนะ เห็นคนไทยนะหลวงพ่อก็ไปนะเห็นคนไทยในเมืองฝรั่งนะไม่รู้ตัวนะ ไม่รักษาศีล เห็นแต่ไปแต่ช้อปปิ้งช้อปปิ้งช้อปปิ้งฮะ ไม่สนใจเรื่องศาสนานะ บัตรที่โน่นก็มันมีแต่พิธีนี้พิธีโน้นแต่มันไม่มีคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าฮะ รักษาศีลห้าสำคัญที่สุดนะอยากเกิดเป็นมนุษย์อีกนะมันก็ต้องรักษาศีลห้านะ เนี่ยคนโยมเนี่ยคนลาวคนไทยอยู่สหรัฐนะ จำเอาไว้ศีลห้านะไม่ใช่ศีลสามศีลสี่ฮะ ไม่รักษาศีลห้าก็ต้องไปนรก บ้างฮะ ก็เมืองของเราไม่ได้รักษากฎหมายของเมืองนะจะไปที่ไหนของคุก ใช่ไหม ฮะ ใช่ฮะศีลห้าก็เป็น <coughs> กฎหมายของทั้งจักรวาลฮะเหมือนกันหมดไม่ว่าก็เป็นเทวดาไม่ว่าก็เป็นผีก็มันกฎหมายก็เหมือนกันนะคนไหนที่ไม่รักษาก็ต้องตกนรกนะ <coughs> โอเคโอเครับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุ สัพเพปเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยะถามานิโชติรโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะปิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสดาสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสดาสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต
สาธุ
นะ เดี๋ยวนี้สาธุเก่งเดี๋ยวนี้มาภาวนาเก่งด้วยนะ เดี๋ยวพ่อแม่ให้ภาวนาทุกวันนะสวดมนต์ภาวนานั่งสมาธินะ เตรียมกากนะ กินข้าวข้างล่างนะ เอ้ย มันหันก่อน